ไม่ล้มลงในความบาปบ่อยๆ ให้เราที่จะลืม คิดอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่เอาพระองค์ไปตรึงที่กางเขนอยู่บ่อยๆ เราจะ ยับยั้งและเราจะควบคุมสติและอารมณ์ของเราโดยไตร่ตรองและคิดก่อนและใคร่ครวญในทุกอย่างว่าเราเป็นลูกของพระองค์ ให้เรายำเกรงในพระเกียรติพระสิริของพระองค์ เราจะไม่ทำให้พระองค์ที่จะเสื่อมพระสง่าราศี ให้เราที่จะยำเกรงและถ่อมใจลงที่เราจะไม่ล้มลงในความบาปบ่อยๆในวันนี้ ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาที่จะยกโทษให้กับลูก ขอพระเจ้าเมตตาและชำระเราให้ สะอาดและหมดจดในวันนี้ที่เราจะไม่ทำอีกต่อไป ขอพระเจ้าได้รับเกียรติลูกอธิษฐาน ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้า วันนี้ลูกถ่อมใจลงที่จะให้พระองค์ที่จะทำกิจของพระองค์ในตัวของลูก ขอพระเจ้าเมตตาใช้ลูกในวันนี้ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้า วันนี้ลูก เราจะมาอธิษฐานให้กับประเทศไทยของเราที่เราได้อาศัย ที่เราได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทยในวันนี้ ขอพระเจ้าเมตตา อวยพรประเทศไทย ขอพระเจ้าอวยพรพระราชวงศ์ทุกพระองค์ที่จะมีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงที่จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ขอพระเจ้าอวยพรผู้นำทุกระดับชนชั้นนายกรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมที่ได้รับการแต่งตั้งมอบหมายให้ทำภารกิจของแต่ละหน้าที่แต่ละอย่างในวันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำให้ประเทศไทยที่จะเป็นประเทศที่มั่งคั่ง อุดมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ในน้ำมีปลาในนามีข้าว พี่น้องทุกคนมีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์ ไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มี การขัดสนใดๆทั้งสิ้น ขอพระเจ้าอวยพรให้ประเทศไทยที่จะมีการค้าขายกับต่างประเทศที่จะนำเงินตราเข้ามาในประเทศไทยให้เราเป็นประเทศที่จะไม่ไปหยิบยืมจากประเทศอื่น แต่เราจะเป็นผู้ที่จะแบ่งปันให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำอวยพรประเทศไทยที่จะมั่งคั่งด้วยพี่น้องผู้คนมากมายที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ในร่มพระคุณความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรข้าราชการทุกระดับแพทย์หมอพยาบาลตำรวจข้าราชการทุกตำแหน่งที่จะ มีความเชื่อมีความอยากรู้ว่าพระเจ้าพระเยซูเป็นผู้ใด ผู้ที่มาตรึงบนไม้กางเขนและสละพระโลหิตให้เราให้พระองค์ที่จะทรงเรียกทรงนำให้พี่น้องที่จะเข้ามาอยู่ในคริสตจักรที่พระองค์ทรงตั้งไว้ทุกแห่งหนทุกตำบล ขอให้คริสตจักรที่จะเติบโตและนำพี่น้องทุกๆคน เข้ามาอยู่ในร่มพระคุณความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์เพื่อให้ความรอดของเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์กาลที่พระองค์ทรงตั้งไว้ ขอพระเจ้าเมตตาอวย พรประเทศไทยขอพระเจ้าได้รับเกียรติในวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ การรับใช้ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องที่ยังมาไม่ถึงในวันนี้เราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ยังมาไม่ถึงคริสตจักรให้เขามีใจร้อนรนมีใจที่อยาก มาเข้าเฝ้ามานมัสการมารับใช้พระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าวันนี้ลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่มาแล้วและผู้ที่ยังไม่ได้มาก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำและเปิดหนทางให้เขาได้มีใจร้อนรนมีใจที่อยากแสวงหาน้ำพระทัยพระองค์แสดงหาความรักที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาให้เขาได้สุดจิตสุดใจถวายตัวถวายใจเพราะพระเจ้าดูที่หัวจิตหัวใจของเราไม่ได้ดูที่การกระทำของเราขอพระเจ้าเมตตาทรงนำเราให้มา ถึงคริสตจักรด้วยความปลอดภัยในการเดินทางขอพระเจ้าเมตตาปกป้องดูแลในการเดินทางให้มีความปลอดภัยให้จนมาถึงที่เป้าหมายถึงคริสตจักรด้วยความปลอดภัยขอการทรงนำทรงเรียกให้พี่น้องทุกคนมีใจร้อนรนที่จะรับใช้และถวายเกียรติขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะพึ่งพาพระองค์ยิ่งยิ่งขึ้นไปโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเพื่อเราที่จะเติบโตและเป็นพระพรให้กับพี่น้องทุกๆคนเพื่อนบ้านขอพระเจ้าทรงนำและอวยพรพี่น้องที่อยู่ใกล้เรือนเคียงคริสตจักรที่อยู่ใกล้ขอพระเจ้าเมตตาที่จะทรงนำให้พี่น้อง เข้ามาเข้าเฝ้าพระองค์เพื่อนบ้านที่อยู่ภูสิงห์นี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกหมู่บ้านทุกตำบลที่เขาจะแสวงหาพระองค์อยากมา หาความรอดที่มาจากพระองค์ขอการทรงนำทรงเรียกให้พี่น้องทุกคนที่อยู่ในภูสิงห์เห็นคุณค่าเห็นความรอดที่มาจากพระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาและอวยพรในการเดินทางและอวยพรพี่น้องทุกๆคนในวันนี้ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนสรรเสริญพระเจ้าต่อ หัวข้ออธิษฐานต่อไปเราจะมาอธิษฐานเผื่อการนมัสการเผื่อการรับใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ให้เราที่จะมีหัวใจที่จะรับใช้พระองค์มีหัวใจที่ถวายเกียรติมีหัวใจที่จะรักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเรา ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าวันนี้เราจะขาดการอธิษฐานขอการทรงนำในการที่เราจะร่วมการถวายเกียรติสรรเสริญไม่ว่าจะเป็นการนมัสการการแบ่งปันพระวจนะคำการรับใช้ต่างๆให้เราที่จะให้มีพระองค์มีส่วนร่วมขอพระเจ้าเมตตาทรงนำให้เรา มีใจมีความรักในพระองค์ให้เราที่จะถวายเกียรติพระองค์นมัสการรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าเมตตาผูกมัดผีมารซาตานวิญญาณชั่วต่างๆอย่าได้มีสิทธิ์มีส่วนในพระนิเวศของพระองค์สถานที่แห่งนี้จะเต็ ด้วยทูตสวรรค์ที่มา ลายล้อมที่จะ ร่วมรับฟังร่วมสรรเสริญมีพระองค์ที่จะร่วม รับฟังและ เข้าเฝ้ากับเราในวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะทรงนำและอวยพรให้เราที่จะร่วมรับใช้ได้ทุกอย่างในการที่จะสรรเสริญนมัสการถวายเกียรติแก่พระองค์ในวันนี้ให้เราถ่อมใจลงอธิษฐานต่อพระองค์เพื่อการ ตอบสนองที่มาจากพระองค์ในวันนี้ให้เราที่จะบอกพระองค์ให้เราที่จะ อธิษฐานพูดคุยกับพระองค์เป็นการส่วนตัวให้เราบอกว่าให้เราเจ็บป่วยตรงไหนให้เราที่จะขอการรักษาขอการชำระที่มาจากพระองค์ในวันนี้ให้เราอธิษฐานเป็นส่วนตัวให้เราที่จะบอกกับพระองค์ให้เราที่จะถ่อมใจและยำเกรงในพระนามของพระองค์ในวันนี้ให้เราเข้าเฝ้าและพบพระองค์ให้เราได้ยินพระสุรเสียงที่มาจากพระองค์ไม่ใช่มาจากมารซาตานหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เราที่จะ ถวายเกียรติแก่พระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาและทรงนำเราในวันนี้ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าได้รับเกียรติทุกอย่างในวันนี้เพื่อการสรรเสริญเพื่อการถวายเกียรติของพระองค์ในวันนี้ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะคะ
ค่ะสวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะในเช้าวันใหม่วันนี้เชื่อว่าพี่น้องคงได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าแล้ว พี่น้องพระเจ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลเราอยู่ในจิตใจของเราตลอดแล้วก็ จิตใจของเรานี้เป็นบัลลังก์ของพระเจ้าแล้วก็ ร่างกายของเราก็เป็นพระวิหารของพระองค์ฉะนั้นเราจะคิดจะพูดจะทำการใดๆขอให้เรามีความรัก มีความยำเกรงพระเจ้า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ขอการทรงนำที่มาจากพระองค์แล้วก็ให้เรามีความเชื่อมีความถ่อมใจ แล้วเราก็จะได้พบกับพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเราแต่ละวัน ถ้าเราไม่ถ่อมใจลงเราจะพบพระเจ้าไม่ได้เลยพี่น้อง ฉะนั้นในเช้าวันใหม่วันนี้ให้เราถ่อมใจลงนะเราจะแสวงหาพระเจ้าด้วยกัน ให้พระเจ้าประทับอยู่ในจิตใจในจิตวิญญาณของเรา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอชาราราราบาราราบารา ยาชาลาลาลายาราราราบารา ยาชาลาลาลายาราราราบารายา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเซรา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 บารายาชาลาลายาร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 าบารายาชาลาลาลายาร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 าบารายา ฮาเลลูยาฮาเล ยาฮาเลลูยาเซ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่วันนี้พระองค์พระเจ้าข้าเป็นเช้าแห่งวันบริสุทธิ์ของพระองค์ที่พระองค์ทรงตั้งไว้เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายได้มาร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์ร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องโอ้พระบิดาพระเจ้าแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในฟ้าสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอพระองค์ทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอพระองค์ทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนอย่างข้าพระองค์ได้ยกโทษผู้ที่กระทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขอพระองค์ทรงโปรดอย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายด้วยเหตุราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมนฮาเลลูยา พี่น้องให้เรายกย่องสรรเสริญ พระนามของพระเจ้าด้วยกันเพราะพระองค์เป็นพระนามเดียวผู้ทรงรักข้าเราทั้งหลายพระองค์ ผู้เป็นมีพระคุณอันยิ่งใหญ่แก่ชีวิตของเราทั้งหลาย สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์ทรงพลีพระชนของพระองค์ เพื่อมาแลกเอาความทุกข์ยากลำบากความเจ็บปวดของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ยอมทนทุกข์ทรมานก็เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย โอพระบิดาพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์มาคืนดีกับพระองค์ไม่อยากเห็นข้าพระองค์ไปรับโทษทัณฑ์สถานหนักนั้นโอพระบิดาพระเจ้าข้าลูกระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงสละ พระชนชีพของพระองค์โอพระองค์เจ้าข้าอย่าให้จิตใจของข้าพระองค์เพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้าไม่ว่าข้าพระองค์จะอยู่ที่ไหนก็ตามขอให้จิตใจของข้าพระองค์ระลึกถึงพระคุณพระองค์เสมอให้จิตใจของข้าพระองค์อ่อนน้อมถ่อมลงให้จิตใจของข้าพระองค์มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าทุกวันทุกเวลาพระองค์พระเจ้าข้าไม่ว่าข้าพระองค์จะคิดจะพูดจะทำการใดๆขอให้ข้าพระองค์ระลึกถึงพระคุณพระองค์ก่อนเสมอ เพราะพระองค์ทรงเรียกข้าพระองค์ก็เพื่อให้คืนดีกับพระองค์ โอ้พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้เรียนรู้ถึงน้ำพระทัยพระองค์ ให้เรียนรู้ในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ว่าสิ่งไหนเป็นผลดี สิ่งไหนเป็นผลร้าย ให้ข้าพระองค์ที่จะแยกแยะออกได้ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย โอ้พระบิดาพระเจ้าข้าลูกระลึกถึง พระเมตตาคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงห่วงใย ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย เหมือนดั่งแก้วตาดวงใจของพระองค์ โอ้พระบิดาเจ้าข้า ถ้าข้าพระองค์ขาดความรัก ก็ขอพระเจ้าเติมความรักของพระองค์บรรจุให้เต็มในหัวใจของข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์รักซึ่งกันและกัน รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดของข้าพระองค์ทั้งหลาย โอ้พระบิดาพระเจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นแม่แบบแม่อย่างที่ดีแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์ได้เรียนรู้ได้เข้าใจ เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยความบาป พระองค์ปรารถนาให้ข้าพระองค์เป็นลูกของพระองค์ เป็นลูกที่บริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้ว เป็นดังประชากรของพระองค์ โอ้พระบิดาพระเจ้าข้า แม้ข้าพระองค์จะเจอความทุกข์ยากลำบาก เพราะเรื่องเหล่านี้ข้าพระองค์ หลีกไม่พ้นพระองค์พระเจ้าข้า แต่พระองค์ก็ให้ความช่วยเหลือ เมื่อข้าพระองค์เผชิญวิกฤตเผชิญ ทางตันต่างๆ พระองค์ก็เข้ามาช่วยเหลือได้ทันการทันเวลา พระองค์ทรงเป็นองค์ พระผู้ช่วยของข้าพระองค์ พระองค์ไม่เคยละทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลาย โอ้พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าลูกโมทนาพระคุณในนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา พี่น้องให้เรา มีใจสัตย์ซื่อ มีใจที่ถวายเกียรติพระเจ้า ให้คนได้เห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา พี่น้องให้เรารักษาคุณสมบัติเหล่านี้ไว้ในชีวิตประจำวันของเรา และให้เราที่จะปฏิบัติได้ด้วยความรักด้วยความยำเกรงพระเจ้า สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์เจ้าข้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิตที่สะอาด มีชีวิตที่สัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้า สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า สัตย์ซื่อต่อตนเอง สัตย์ซื่อต่อพี่น้อง สัตย์ซื่อต่อหน้าที่การงาน สัตย์ซื่อต่อเวลา โอ้พระองค์พระเจ้าข้า อย่าให้ข้าพระองค์ขาดคุณสมบั เหล่านี้ขอให้คุณสมบัติเหล่านี้ประดับกายประดับใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตที่จำเริญขึ้นมีชีวิตที่เติบโตขึ้นสิ่งเก่าๆขอให้ล่วงไปขอให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่พระองค์พระเจ้าข้าเพื่อข้าพระองค์จะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริงโอ้พระบิดาพระเจ้าข้าอย่าให้ข้าพระองค์ ถูกหลอกความคิดอย่าให้ข้าพระองค์หลอกตนเองพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์รู้จักเท่าทัน กลอุบายของมารซาตานวิญญาณชั่วพระองค์พระเจ้าข้าเพื่อข้าพระองค์ไม่หลงติดกับดักของสิ่งเหล่านั้นพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าปกป้องขอพระเจ้าคุ้มครองให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วยพระบิดาเจ้าข้า ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องให้เรามีชีวิตที่ชอบธรรมให้เราสำรวจดูตนเองในชีวิตประจำวันว่าเรา คิดอะไรถูกต้องไหม ทำอะไรถูกต้องไหมอยู่ในความชอบธรรมไหม โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ผู้ทรงสร้างชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ปรารถนาชีวิตที่ชอบธรรมปรารถนาชีวิตที่บริสุทธิ์งดงาม โอ้พระองค์พระเจ้าข้าไม่ว่าข้าพระองค์ จะทำสิ่งใดๆขอให้ข้าพระองค์อยู่บนพื้นฐานของความจริงของพระเจ้าอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องโอ้พระองค์พระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำทางนำพาชีวิตของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำผิดทำบาปไม่ทำให้พระองค์ต้องเสียพระทัยโอ้พระบิดาพระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงชันสูตรจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายในแต่ละวันนั้นข้าพระองค์ทำผิดกี่ครั้ง พูดผิดกี่ครั้ง โอ้คิดผิดกี่ครั้งพระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ทรงบันทึกไว้หมดโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์เป็นคนหนึ่ง ที่ได้รับการสร้างใหม่จากพระองค์ให้ข้าพระองค์เป็นคนหนึ่งเป็นที่พอพระทัยพระองค์เป็นที่โปรดปรานแด่พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าข้าข้าพระองค์ปรารถนาชีวิตที่จะจำเริญขึ้นเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ข้าพระองค์ไม่อยากเป็นคนเดิมๆไม่อยากเป็นเด็กอีกต่อไป พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาช่วยเหลือข้าพระองค์ด้วยขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องให้เราอธิษฐานหลายครั้งเราก็ ทำงานหนักเผชิญกับปัญหา หลายสิ่งหลายอย่าง ในชีวิตประจำวันของเรามีเรื่องมากมายเข้ามาแทรกแซงทำให้เรามีความคิดมีความกังวล โอ้ในเช้าวันใหม่วันนี้เราเข้ามาพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า เราวางภาระหนักเหล่านั้นไว้กับพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันในเช้าวันใหม่วันนี้ สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์ผู้ทรงทอดพระเนตรดูอยู่ พระองค์พระเจ้าข้าหลายครั้งข้าพระองค์เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากใจมากมายมีเรื่องเข้ามาให้คิดสับสนวุ่นวาย โอ้พระองค์พระเจ้าข้าหลายครั้งข้าพระองค์ก็ทำงานหนักเหน็ดเหนื่อย พระองค์พระเจ้าข้าในเช้าวันใหม่วันนี้ ข้าพระองค์ขอวางภาระหนักเหล่านั้นไว้ในพระบาทของพระองค์ ให้ข้าพระองค์พึ่งพาพระคุณของพระเจ้า โอ้พระบิดาผู้ทรงเป็นแหล่งกำลัง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
แหล่งสติปัญญาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย อย่าให้ข้าพระองค์เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลีย เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ทรงรักข้าพระองค์ พระองค์มีกำลังไม่ขีดจำกัด แต่ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีกำลังที่ขีดจำกัด พระเจ้าข้าในเช้าวันใหม่วันนี้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า เมื่อข้าพระองค์กลับไปแล้วข้าพระองค์
เจ็บแล้วไม่เล่นแล้วอ่ะ
จะรับแต่สันติสุขรับกำลังที่มาจากพระองค์
หัวโขก หัวโขก เจ็บแล้วไม่เล่นเลย
โอ้พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์
ไม่เอาไม่เอา
พระองค์เป็นองค์พระผู้ช่วยผู้ทรงรักผู้ทรงห่วงใยชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย
เดี๋ยวตกตก
พระองค์ผู้ทรงทอดพระเนตรดูอยู่ว่าข้าพระองค์มีความกังวลอะไร ในชีวิตประจำวันมีปัญหาอะไร โอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าปลดปล่อยปัญหาภาระหนักเหล่านั้น ขอให้ข้าพระองค์มีทางออกมีทางผ่านไปได้ด้วยดี โดยการทรงนำด้วยการช่วยเหลือด้วยการแก้ไข ที่มาจากพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าข้า ลูกสรรเสริญลูกขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน ฮาเลลูยา พี่น้องให้เราอธิษฐาน ให้เรารับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ ที่มาจากพระองค์ให้เราเข้าใจในการดำเนินชีวิต เข้าใจว่าเราควรปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่างไร ในชีวิตประจำวันเหล่านั้นเราเป็นที่
อะไรเอาอะไรเอาอะไร
ถวายเกียรติพระเจ้าหรือไม่เพราะเราเป็นเครื่องบูชาของพระองค์
ขนมไหมมาเอาขนมไป ขนมเร็ว มาเร็วมา
เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่เครื่องบูชาดอกไม้ธูปเทียนไม่ใช่
เอาอะไร
โอ้ พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่สนองเนื้อหนังหรือทำตามใจตนเองหรือทำตามอำเภอใจ
อื้อหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าอื้อหรือ
พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานความจริงของพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะตั้งใจมั่นยึดพระองค์ไว้ให้มั่นพระองค์พระเจ้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีความเชื่อไว้วางใจพระองค์อย่าให้ข้าพระองค์ขาดความเชื่อพระองค์พระเจ้าข้าถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายยังมีความเชื่อน้อยขอพระเจ้าเพิ่มเติมความเชื่อให้มากขึ้นให้มากขึ้นทุกวันทุกวันพระบิดาพระเจ้าข้าลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
พระประสิทธิ์ได้เตรียมอะไรมาไหม
พี่น้องให้เรา
ได้เตรียมอะไรมาไหม
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮา
เตรียมอะไรมาหรือเปล่า อาทิตย์นี้ได้เตรียมไหม
เลลูยาให้เราอธิษฐานเผื่อโปรแกรมวันนี้นะพี่น้อง
คือยืนแบ่งอยู่
ให้เราอธิษฐานเผื่อทีมนมัสการ
โอเคไม่เป็นไร
ที
เดี๋ยวได้
มนมัสการและให้เราเรียนพพชโปรแกรมพพชโปรแกรมเทศนา และโปรแกรมนมัสการโปรแกรมเป็นพยาน ขอพระเจ้าอวยพระพรเราทุกคน ที่เราจะปฏิบัติตัวปฏิบัติตนในวันนี้ได้อย่างถูกต้องขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้เราทุกคน
เหรอ
ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าข้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอกับข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นองค์ประธานอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางเราทุกคนโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอให้โปรแกรมวันนี้ที่เราทั้งหลายได้ร่วมใจกันขอพระเจ้าประทานสติปัญญาประทานความรอบรู้ประทานความชำนาญประทานความเข้าใจให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์จะปฏิบัติตนปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอความรักของพระองค์เป็นศูนย์กลางในชีวิตในจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเติบโตที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้าใจถึงแผนการน้ำพระทัยพระองค์เข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์อะไรในชีวิตของเราแต่ละคนโอ้พระบิดาพระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำหน้านำพาให้เราทั้งหลายได้พบกับพระเจ้าตลอดทั้งวันวันนี้พระองค์พระเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายรอคอยพระองค์อยากสัมผัสพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเราทั้งหลายขอบพระคุณในนามพระเยซูอาเมน
ฮัลโหล
พี่น้องให้เรา มอบคำอธิษฐานของเร ในเช้าวันใหม่วันนี้ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ร่วมใจกันอธิษฐานในเช้าวันใหม่วันนี้พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดสดับรับฟังคำร้องทูลของข้าพระองค์ทั้งหลาย ถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายอยากอธิษฐานไม่ถูกต้อง ขอพระเจ้าปรับเปลี่ยนแก้ไขให้ถูกต้อง เพื่อข้าพระองค์ขอแล้วจะได้รับ ถ้าข้าพระองค์ขอผิด พระองค์ก็ไม่ได้ ข้าพระองค์ก็ไม่ได้รับพระพร โอพระบิดาพระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ให้ข้าพระองค์เข้าใจในการอธิษฐานมากขึ้นด้วย อธิษฐานขอมอบไว้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า